สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาญสวัสดีค่ะ
เอาป้าไทยบ้านมา
จ้า
เป็นมะขามที่สดจากต้น
มาห่อข้าวต้ม มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะ
ไม่ได้ทำฟาร์มเก็บ
ทำบุญ
คือชาวบ้านเก็บสุกจากต้นก็
ไม่น่า สปานถึงสั่งผัก
เออ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวรอผู้มา
ปุ๊
ใครจะเอาถั่วเอา
ติดมันหมูไหมมีค่ะติดมันหมู
สวัสดีจ้า
มา
สวัสดีครับโอ้ย
ผัดกะเพรา
แม่น้องหมิวก็มากันหมด
จ้า
หมิวก็มา
มากันสองคน
ใครนี่ มากันสามคน
จ้า
ใครอีกคนหนึ่ง
ลุงอนุวัฒน์
มีวัดขับรถจ้า
ไอ้ฝน ไม่ได้แล้วกันมัน
แล้ววันนี้เอาอะไรมาขาย
ไหนตามีอะไรมา ไหนไปดู
เหมาหมดเลยเอามาสั่งแล้ว
หมอมาเหมาหมดเลย <laughs> ฮะ
ดอกผักกาด
ดอกประกาศ
ถั่วกับดอกผักกาด
โอ้โห
ผัก ก็เหลือแล้วก็อยู่บ้านตอนนี้ก็เอามาตอนนี้
อืม
อันนี้ไปตาไปขายตลาดมาบอก
อ่า
ไม่
เก็บมาให้โดย
เก็บ
โอ้เก็บมา
เฉพาะ
มาจากสวน
ให้บอก
เออ
ให้หมดนี่เลยเหรอจ๊ะ
โอ้โห
ไม่ได้ให้หมด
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 จังไหนเลยเนี่ย
ผักเนี่ยให้หมดเลยผักเนี่ย
<laughs>
ผักนั่นแหละ
ผักเนี่ยให้หมดเลย
อืม
ก็ให้ซื้อ
อันนี้
อืม
มักถั่วเนี่ยถ้าจะช่วยสิก็ได้แต่นี่ก็10 บาทเนี่ย10 บาท
ถั่วน่ะเอาเลยบาน
เออ
เออถั่วก็10 บาท
ถั่วเอาเลยเพราะว่าต้องใส่ผัดกะเพราด้วย
อืม อืม
ใส่กะเพราด้วย
อืม
เออ
แล้วก็กินกับลาบด้วย
มัน
กินกับลาบอ่ะ
ไม่เยอะเก็บมาเก็บ
เอาค่ะเอา ค่ะเอาได้ไหม
เอา
เอาหอมด้วยเอาอะไรด้วยเอาสักร้อย
นี่ เอามันก็
ปลาแล้วหมดนั่นเลยนะพี่เหมาให้
แต่มาให้เลย
เอาเหมาหมดเลยว่ะ
เอาหมดนั่น
อืม
มา
แหละ
อันนี้100
ดูสิเท่าไหร่
บาทเนี่ย
เออ
แล้วอีกเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ถั่วก็เดี๋ยว
100ถั่วนับอีกสิ
นะ1 2 3 4 5 6 7
เจ็ด เจ็ดมัดค่ะ
เจ็ด
170 180
โอเค
180 บาท
เอาป้าไทยบ้านเพิ่มไปเลย
180 กับตัวนี้นี่180กับ
เออ
เดี๋ยวนะ
ตัวนี้นี่
ไม่เป็นไรไปเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
เหมาหมดเลย
ตาชาญคือเหมาแล้วงานนี้
180 ทั้งหมดเลย
อืม
ทั้งหมดเลย
70 บาทนะคะสักครู่
180
ฮะ
80อีก 80
อีก 80 บาท
อีก 80 บาท
อ๋ออีก 80 บาท
เออหมานหมาน
หมานยังมาแรง
เหมาเหมาหมานหมาน
หมายังแรง ขอบคุณค่ะตาชาญมาส่งถึงที่เลยนะคะวันนี้นะคะผักสดตาชาญ
พวง โอ้
แถมตะกร้าให้ด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่า สปานขึ้นบ้านใหม่นะ
จ้าพรุ่งนี้มานะ
เอาขึ้นบ้านใหม่วะสนะ
จ้าพรุ่งนี้ขึ้น
อ้าว
ขอบคุณ
บ้าน
หนู
มาก
มานะ
ไม่ต้องทอน
โอ้ขอบคุณป้าไทยบ้าน
โอ้
เออ
มาก
ไม่ต้องทอนวะ
เออ
โอ้เจอไม่
สนะ
อ่าไม่ต้องทอน
ต้องทอนด้วย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณปุ๊ด้วย
พรุ่งนี้มาด้วยนะว่าตู้ด้วย
จ้า
ขอ
เออ
ตาด้วยนะตา
บคุณปุ๊ด้วยแล้วก็แม่เบ้นด้วยทุกคนนะครับที่ช่วยซื้อ
อ่า
เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ตะกร้า
อ๋อเดี๋ยวเอา
โอ้นึกว่าจะแถมตะกร้า
เอา
ตะกร้าไปขาย
ไม่แถมตะกร้าทำมาหากิน
ตลาดวันพุธ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอา
อะ
ขายของเหรอ
ใส่ถุง
อืม
เอาถุงให้หน่อย
อืม
ไปขายของตลาดวันพุธต้องไปขายของ
อืม
ไปขายทุก วันพุธเลยป่ะคะตาช่วงนี้เนาะ
วันพุธ พุธนี้จะพิเศษหน่อยจะขายมะพร้าว
โย
อ๋อมีมะพร้าวด้วย
จะเอามะพร้าวลูกละ35 บาทแล้วก็ลูกละ10 บาท
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ขายไก่ขายอะไรขายไป
โอ
ข้าวโพดตามหมดหรอบ่
้ โอ้ยดีมากเลยนะคะตาชาญไอเดียดีมาก
ยังเลยกำลังเป็นดอก กำลังจะใส่ฝัก
มันบ่
แต่รุ่นก่อนหมดแล้ว
อ๋อ อืม
รุ่นก่อนหมดแล้ว ก่อนหมดเลย ผักนี่ก็กำลัง
ว้าวโหสวยจัง
ผักสดผักสวย
ไอ
นี่ในสวน
เออ
ปลูกไปนี่แหละลูกเอ้ยหลาน
มา
อืม
เอ้ย
มีรายได้เข้ามาทุกวันนะคะตาชาญ
อืม
เออ
เพราะก็แอดเตยก็
เออ
อุดหนุนไข่ไก่ตาชาญด้วยนะคะ
ใช่ใช่
อืมโอ
เอาตาก็
้
วันนี้ก็เก็บไข่ได้31ฟอง
มีไข่พร้อมปะ
โอ
ขายแพงเท่าไหร่ตา
้
แผงละ100
โอ้ยไม่รู้นะ
อุ้ยอุดหนุนตาเลยค่ะแผงละ100 กินเลยค่ะสด
ร้อยเดียว
ฮะ
ใหม่จากฟาร์มของเขาเอง
โอเคครั้งหน้าก่อน
รอบ
ไก่
วันนี้
หน้ารอบ
50
ก็ซื้อถ้า
หน้า
ตัว
รู้ก็ไม่ซื้อไม่รู้อันนี้
ลงทุนไปเกือบหมื่นนะซื้อไก่
จ้า
อืม
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณตาอุ้ยต้องขอบคุณคุณตามาก
ก็ขายผัก ขาย ขายผักให้ คุณแสมแพมนะ
อ
เป็น
อ๋อคุณแสมแพม
ืม
เออแล้วก็ขาย
อุดหนุน
ให้ ป้าแม่อะไร ก็ไปซื้อไก่
อ๋อ
ทำไข่
อืม
นี่ก็ลงปลาซื้อปลามาเลี้ยง
อ๋อปลา
พวกนี้ก็จะย้ายปลา
อืม
จะย้ายปลานิล
เนาะ
ย้ายจาก
กินเมี่ยงป่า
ย้ายจากไรนา
ว่าไปดู
อืม
หิวข้าวแล้วอ่ะ
กันนั่นแล้วล่ะ
มันค่ำเลยเนาะ
กินหอม
เออ
เออมันทำนี้ละลาบปลา
เมี่ยงปลา
ถ้ากันได้ยังกิน
มีแล้วว่าละลาปลา
นี่แหละ
ลาบปลา
ว่า
ไปแล้ว
ทำหมูแหละตาพรุ่งนี้มานะ
เป็นไงหลานชายตาน่ะอยู่ดีมีแหงอยู่พอ
อ้าวถามหา
โอ
อยู่ดี
ถึงมาแล้ว
้ย
โอ้ยคิดถึงโทร
อยู่ดีมี
บอกที่เมื่อวาน
ไปคุยแต่กับโอม
บอกดิ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานซื้ออะไรมาเลี้ยงสวบอกไง
เมื่อวานนี้ป่าบุญทุ่มเขาเลี้ยงไอ อะไรเขาเรียกว่าแมงกะพรุนทำ
แมงกะพรุน
แม่กระพุน
แมงกะพรุนให้สวกิน
อ๋อ
เป็นขาวๆน่ะนะตา
เออ
ก็มาลวก
คิดว่าที่แรกคิดว่าเป็นแมงกะพรุนกำปั้นนะไม่ใช่
เมื่อวานป้าแตนมาก็ไม่ได้เจอกันหรอกเพราะ
เออ
ตอนต้องไปอยู่นาตอนต้องไปดู
กลางวันอยู่นา
อยู่นากลัวหมา
อืม
ดูแลผัก
กลัวอะไรกลับมา
อ่า
มีแต่คุยกับโอมนั่นแหละยามคืนมันก็โทรไปหาโอมโอมก็พูดแต่น้อยกินข้าวยังโอมกินแล้วครับ
พูดแต่เนาะ กินแล้วครับเออ
นอนเอ้าโอมยังไม่นอนเหรอ4 ทุ่มนอนผมนอน
เออ
ก็คุยกันไปกันมาเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
แล้วก็โอม ไปโรงเรียนโอมขี่รถหรือเดินเดินครับ
อืมเดิน
เดินโอมเดิน
เดินเอาอ่ะ
เดินเอา
แม่พาเดินแม่พาเดินมันมีสะพานนะพ่อใหญ่ว่ะ
เดินเอา ไม่มันไม่ไกลเด้หนูไปแล้วมันไม่ได้ไกล
เออ
30
ไม่มันเดินได้มัน
นาที
เขาบอกเออครึ่งชั่วโมงออกกำลังกาย
ครึ่งชั่วโมงออก
ประมาณนั้นนะ
ไปด้วยจ้าจ้า
กำลังกาย ถ้ารถเมล์ก็ประมาณสองรถเมล์
สองป้ายรถเมล์
สองป้ายรถเมล์หนูไปแล้ว
สองป้ายสองป้ายรถเมล์
อืม
ตาก็บอกว่า
เดินเอา
ทำไมไม่ขอเบอร์รถตู้เวลาเขาไม่อยากมารับกลับเองเป็นไหมไม่เป็น
โอ้ยแถวนั้นน่ะมีรถเมล์มีรถไฟฟ้ามีอะไรสะดวก
เดี๋ยว มี
สะดวก
สบายเออ
รถไฟฟ้า
นั่นแหละ
ก็ดีได้คุย
เล่าถึง
กับน้องโอมมันละ
เออ
น้ำมนต์น่ะจะปัดฉิมวันที่
น้ำมนต์นะ
29 บ่เดือนหน้านี่ได้
น้ำมนต์ไม่ค่อยได้คุยเพราะว่า
เหรอ
ไม่มีไลน์กัน
ไม่มีลาย
เออ
ตา
น้ำมนต์บอก
ไม่มีลายน้ำมนต์มีแต่ลายโอมนั่นแหละ
เออ
มีแต่ลายโอมเอาขอบคุณมากๆนะครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณตาเช่น
มากๆนะครับ
นี่นะคะ
เดียวกัน
มาส่งถึงที่
ขอบคุณคุณ
ครับ
มาส่งถึงที่
ตาชาญที่ให้มาให้ที่เราถ่ายคลิป
นะคะป้า
นี่นะคะผักสดๆนะโอ
อ๋อนี่นะคะอุดหนุนนะคะตา
ทำกับ้ข้าวกิน
ก็เอาผักมาส่งนะคะ
อืม
เมื่อคืนก็
อืม
เอาลูกสาวซื้อรถใหม่เขาเอา
โอ้ โอ้ยินดี
อืม
อะไรเขาเอาอะไรมาเขาเอาหมูกระทะมาเลี้ยง
ด้วยค่ะ เนื้อย่าง
อืม
ลูกสาวคนไหน
คนเล็ก
ลูกสาวคนเล็ก
โอเค
อืม
เอ
ซื้อรถไฟฟ้าน่ะ
อ
รถไฟฟ้า
MG เป็นไฟฟ้าเหรอคะ
รถไฟฟ้า
ไม่ได้ใช้น้ำมันน่ะนะ
โอ
จ้าจ้ารู้อยู่
เออไฟฟ้า
้
โอ้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
เออเสียบปลั๊กไฟฟ้าน่ะ
ไฟฟ้า ใช่
ใช้ไปเหมือนสามล้อเรานี่แหละแต่ว่ามันเป็นสี่ล้อ
อืม
ตาได้ลองนั่ง
เออ
มันเป็นรถเก๋ง
ดูยัง
โอ้ยินดี
เออ
จ้า
ด้วยนะคะ
อ่า
ครับ
ขอบคุณจ้า
ถ้าไม่ได้กลับก็ไปเล่นบ้านด้วยนะ
โอ้นี่นะคะ
จ้า
จ้าตาพรุ่งนี้มาใหม่นะ
เสร็จงานนู่นแหละ
ครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
จ้าตอนเช้า
ตอนเช้าเนาะ
จ้า
เออรถคู่ใจ
ถ้าข้าวไปเยอะ
รถคู่ใจเออ
แวะมานะคะส่งผักให้กับ
นี่นะคะ
รถ
สาวปานนะคะ
โอ้
คู่ใจนะคะมาส่งผักให้พี่ปาน
ที่ บ้านของสาวปานนั่นเองนะคะทุกคนนะคะก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
พูดมันคล้ายๆป้าเลยนะพูด
นะคะก็อุดหนุนนะคะอยู่บ่อยๆนะคะก็จะเป็น
อืม อ่ะนี่นะคะ
จำพวกนะคะผักหอม หอมชีนะคะ
ไป
เก็บผัก
แล้วก็
เอง
นะคะ
ถั่วฝักยาว
เนาะแกผักปลูกงามเนาะ
ฮะ โอ้งามเลย
ไปว่างๆก็ไปเที่ยวสวนแกเหรอ
จะอุดหนุนนะคะเพราะว่า
เอออยากไปอะ
มันเป็นร้าน
อยากไปอยู่
พาไปหน่อยปาน
ก็คือ
ฮะ เออไป
อยากไปอยู่
มันกำลังแกก็กำลังออก
เยอะ
จะสะดวกมากๆนะคะ
โอ้ นี่นะ
ก็จะอุดหนุนนะคะเพราะว่า
คลิปนี้ก็
ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะทุกคนเพราะว่าคือแอดในการให้
นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอ
นี่นะคะตาก็
แล้วเขาก็จะปรับปรุง
นี่นะคะ
ได้เอา
แล้วก็สวยนะคะ
เอาผัก
มาส่ง
มาให้บ้าน
จากเดิม
เรียบร้อยนะคะ
เรานะ
นะคะ
ส่วนเราก็
คะที่อ่ะคลิปนี้นะคะเราห่อข้าวต้มต่อนะคะ
ยังห่อข้าวต้มอยู่นะ
นี่แหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
คะก็ นี่นะคะกับข้าว
เวลา